มีรถกู้ภัยนะครับประมาณ10กว่าคันนะครับ จะเดินทางเข้ามาในบริเวณกรุณานะครับท่านที่เป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์นะครับรถซาเล้งนะครับที่จอดอยู่นะครับ ขอความสะดวกนิดนึงนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
มิควร ลาสูน พ่อ ทูลหัว ลูก อยู่หลัง ต้อง นั่งคิด เลย
เรียนเชิญนะครับบรรดาท่านผู้มีเกียรติที่ ได้เกียรติกับเจ้าภาพนะครับที่เดินทางมาถึงบริเวณวัดแล้วนะครับก็ เชิญท่านเข้านั่งนะครับในเต็นท์นะครับซึ่งทางเจ้าภาพ ได้จัดเก้าอี้ไว้คอยต้อนรับท่านนะครับ
เนย